สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้คุมไทบ้านทุกคนครับมื้อนี้มาพร้อมกับ
ผมเอง
<laughs> ผมเองครับน้องนโมครับวันนี้วันนี้เป็นเมนูอะไรวันนี้มีมะม่วงวันนี้เมนูอะไร
มะม่วง
มะม่วงเหรออ่าก็มะม่วงแล้วมันเห็นเมนูมะม่วงเนี่ยเขาเขาเอามาทำอะไรมะม่วง
มะม่วงน้ำปลาหวานครับ
ไม่ใช่เอาให้ตอบอีกครั้งหนึ่งได้ยินเสียงโคกไหม
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องตำเรียบร้อยแล้วครับ ตำเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เดี๋ยวมากินน้ำน่องครับมื้อนี้ หลานมากินน้ำ อุ้ยครับ สะใจไหมนะโมเนี่ย
ผัดกันเลยครับ
สะใจมาก
แจกอาวุธ
เดี๋ยวแป๊บนึง พูดนะครับพี่น้องอุ้ยเป็นตาแซ่บอีหลีไหนกุ้งแห้งเราอยู่ไหน อ้าว
เดี๋ยวโรยเอง
นี่ครับ
เดี๋ยวโรย
อ้าวลูกโรยกุ้งแห้งเร็วเอาโรยโรยโรยเออโรยให้ท่านผู้ชมดูนะใส่ให้หมดเลยนั่นครับผมนี่ครับเรียบร้อยแล้วอ้าวนโมแจกอาวุธเลยนี่ครับ
ใส่ไม่หมด หมด
พร้อมยัง มะม่วงตำมะม่วงแซ่บๆเลยมีกุ้งด้วยอ้าวลุยเลย ลุยเลยอ้าวเปิดเลยลูกเป็นไง อืม
เปรี้ยวมากเลย
เปรี้ยวมาก <laughs> น้ำปลาร้าด้วยนี่ซดน้ำด้วยนี่ได้ไหมซดน้ำปลาร้าได้ไหม นัว อ่านัวนัว อาร์ตครับพี่น้อง
เดี๋ยวลืมของ
เอาไปใช้ละบัดเนี่ย เมืองนะครับพี่น้ามา
ลืมของหนู
กินอันนี้เขาห้ามกินน้ำนะลูก
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขี้แตก เดี๋ยวขี้แตกนี่เดี๋ยวฝนจะตกแล้วลูกเร็วๆรีบกินเดี๋ยวฝนตกก่อนเราต้องกินให้ท่านผู้ชมดูก่อน อืม อืม แบบ แบบปะ อ่ะก็มากิน ปลาแดกปลาหนึ่งก็มากินปลาแดกวะ แต่เก่าเพิ่นมากินปลาแดกครับมื้อนี้เพิ่นเลยมากินน้ำ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก <laughs> ทำไมกินน้ำสองรอบแล้ว เผ็ดเหรอ ลืมใส่ตอนปลาแดก อืมกุ้งด้วย กุ้งก็จืดนะกุ้งก็ไม่เค็ม เดี๋ยวทำให้กินอีกถ้าอร่อยแล้วทำให้กินอีก
ทำ
อืม
ถ้าถึงหนึ่งหมื่น subscribe
แซ่บแห้ง
ถ้าถึงหนึ่งพันนะครับ เราจะไปซื้อแซลมอนมานะครับ
อืม
ยำแซลมอน
อร่อยไหมยำแซลมอน
อยากกินนะครับ
เหรอกินยำแซลมอนอะไรนี่ตอนนี้เรากำลังกินอะไรอยู่เนี่ย
ยำมะม่วง
เออก็กินยำมะม่วงก่อนตัว ดูนะครับพี่น้อง ตักคำใหญ่สด
ฝักว่า
แซ่บๆเด้อ กินได้ไหมอ่ะ เผ็ดไหม เผ็ดก็กินคำน้อยๆ กินน้ำเดือนที่สามแล้ว <laughs> บ่ยันขี้แตกบ่ลูก ป้าตัวมันทำไมมันอบอ้าวจังเลยนะโมฝนจะตกไหมวันนี้
เอาพัดลมไหม
อืมไม่เอาลูก แล้วเราก็ไปโตนน้ำ รู้จักโตนน้ำไหม
ใช่เหรอหนูไปโหลดน้ำ
โอ้ยโอ้ยตามลงไปเลยโตนน้ำอ่ะ
อืม แบมมันพัง
เออ นั่นบ่อ บ่อปลาเข็งของพ่อนะโตนเลย เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูน้ำโมโตนน้ำครับมา
ต้นน้ำโมด้วย
คลิปหน้าดูน้ำโมโตนน้ำครับเดี๋ยวมี
ไม่ ต้องคลิปยำ
เดี๋ยวหั่นปลาอีหยัง ปลานิ่นให้ปลาเข็งตอดหำมันตอดหำหน่อย
เดี๋ยวบิน
เนาะ อืม อร่อยอร่อย แซ่บแซ่บ อืม แสดงว่าไม่เผ็ด ใช่ไหม
เพชร
เผ็ด
กุ้งตัวเล็ก
อืม
ใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรลูก
กุ้ง กุ้งแห้งครับ
กุ้งแห้งใช่ไหม กุ้งแห้งหรือกุ้งแสบวยลูก เขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งใช่ไหมไม่ใช่กุ้งแสบวยใช่ไหม
น่าจะ
น่าจะใช่ไหม
น่าจะใช่
อืมพี่น้อง โอ้นัวคักครับเสียอย่างเดียวว่ามีตอนเนาะ ไม่มีตอนปลาแดกเนาะยิ่งน่าจะเอาตอนปลาแดกมาวางไว้นะลูก
อืม
<laughs> มากินตอนปลาแดกบ่
อืมกินไม่เป็นเลย
อืม เฮ้ยหวานจริงลูก แซ่บแห้งครับ
บรรยากาศธรรมชาตินะครับ
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
นี่แล้วเนี่ยนั่งอยู่นี่แล้ว
อยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่บ้านเราเหรอลูก
บ้านเราอยู่ไหนอ่ะ
บ้านเราก็อยู่ข้างกอไผ่ไง
ไหนอ่ะกอไผ่อ่ะ
นี่ไงกอไผ่ก็อยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละ
อ่ะแล้วอันนี้เขาเรียกว่าบ้านเหรอ
บ้านบ้านบ้าน
อ่ะแล้ว ไม่เห็นมีที่นอนเลย
อืมแล้วก็มี อืม รสชาติจัดจ้านถึงใจครับพี่น้อง มาเลยครับเริ่มมากินน้ำกัน เอ้าทำไมหันหนีแล้วมันใกล้ๆเดี๋ยว กินน้ำอีกแล้ว แม่งมันฉี่แตกแล้ววะเนาะวะเนาะ
มด
หมดแล้วน้ำ อืม แซ่บแห้ง อ้ากินปลาแดกก็เป็น ใช่ปะพอแล้วน้ำเมือดเป็นถังแล้ว ท้องมันจะเดินได้ไปกินข้างหลายน้ำ เผ็ด <laughs> โอ้สะใจจริงๆเลย พูดนะครับ น้ำโม่ก็ถอดใจน้ำโม่ก็บ่ไหว น้ำโม่ก็เผ็ดหลาย ไม่รู้น่าอยากกินอะไร อยากกินก้อยมะม่วงไหมทีนี้
ไม่เอา
นี่เอามะม่วงมาเหลืออยู่เนี่ย
ยำแซลมอน
ยำแซลมอน
ช่วยกดไลค์ให้ถึง หนึ่งพัน subscribe
รอให้ถึง หนึ่งพัน subscribe ก่อนแล้วต้นจะทำแซลมอนให้ดูไม่ได้พูดไม่ได้
อืม
อืม
กุ้งอร่อย
อืม
มะม่วงออร์แกนิกครับ
ว่ามันจากไหน
ไปของข้างบ้านเนาะ
สอยข้างบ้านเหรอ ต้นมะม่วงเยอะแยะไปหมดเลย อืม ว้ายเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแสบครับพี่น้อง คันไปซื้อเข้าเจ้ามันก็ตำบ่ถือใจครับมันบ่คือตำกินเอง ตำกินเองมันถือใจกว่าครับ
พ่อมาแล้ว
อิ่มยังลูก
ยังครับ กุ้งต้องหมด
กุ้งหมดยัง
ยัง
เอาจัดให้หมดจัดให้หมดอืม
น้ำปลาแดก
จุ่มน้ำปลาแดกด้วย แม่มึงบาดนะ บาดแรกว่าบ่กินปลาแดก บาดนี้จุ่มน้ำปลาแดกพร้อมว้านเห็นไหมอร่อยแซ่บไปไหมต้นทำ ต้นทำสุดยอดอยู่แล้ว
ใบม่วงกิน
กินไหม เอาไปกินกับก้อยลูกใบมะม่วง กินได้ไหม กินได้เฉยป่ะ อ่ะคักเถอะวะ โอ้ย เผ็ด เผ็ดแห้ง แซ่บปะใส่กุ้งที่ใส่มาซิมจากตัวดูกุ้งนะ
ข้างบ้านไม่อยู่
ก็ไม่ได้กินกุ้ง
หนูก็ล่าเริง
หนูก็ล่าเริง หนูก็ไปหาสอยมะม่วงข้างบ้านเขามากินเลยใช่ไหมลูก
แต่ก่อนรสดีอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว
เหรอเออ รสดีซองเดียวนะเดียวซองเดียวได้เลย แต่วันนี้ไม่ได้วันนี้ต้องกิน ตำมะม่วงแซ่บๆฝีมือต้นอร่อยไหมพูดจริงๆอร่อยไหม
อร่อยมาก อือฮึ
อือหือดูหน้าตาคนอร่อย
หมุนหมุนหมุน หมุนเคยกินปลาเลย
อืม
คอนเทนต์ เราทำมากี่ปีแล้วนะ
อืม อืมครับพี่น้อง โอ้ กินเมื่อไรแล้ว บ๊ายบายแล้ว
พึ่ง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ อี พี หน้าครับเดี๋ยวว่าจะไม่เห็นอหย่างสู้พี่น้องเฮาได้เบิ่งอีกนะครับเดี๋ยวกะสิพา น้องนโมมาคือเก่า อ่าแล้ว อี พี หน้าเดี๋ยวกะสิมาเฮ็ดนี่มะม่วงเหลือทำอะไรกินดี <laughs> บ่เอาแล้วครับเราจื้อบักม่วงแล้วนะครับคันฮักและชื่นชอบช่องผู้คุมไทบ้านนะครับคันฮักกับกดไลค์ถือใจกับกดแชร์กดติดตามช่องผู้คุมไทบ้านน้ำเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันเดี๋ยว อี พี หน้าพ้อกันใหม่ครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ